โรคข้ออักเสบเนี่ยจริงๆมันมีหลายชนิดมากเลยค่ะ
อืม
แต่ชนิดที่เราจะจำแนกคร่าวๆเนาะเป็น2ชนิดใหญ่คือเกิดจากการอักเสบและเกิดจากความเสื่อม
อืม ค่ะ
อย่างความเสื่อมเนี้ยค่ะเขาเรียกกันสั้นๆว่า OA osteoarthritis ตรงข้อเนี่ยค่ะด้านหน้าจะมีกระดูกอ่อนหุ้มอยู่สีขาวๆที่เราเห็นเวลาแบบแทะไก่ปกติอะค่ะ
อืม อืม อ๋อๆๆค่ะๆ
แล้วก็สีฟ้าตรงนี้นะคะจะเป็นไขข้อเป็นตัวหล่อลื่นกระดูกเวลามันขยับจะได้ไม่กระทบกัน
อืม ค่ะ
แล้วเวลาพออายุเราเพิ่มมากขึ้นเนี้ยค่ะ กระดูกอ่อนจะเริ่มเสื่อมลง แล้วก็มันจะมีบางตัวที่แบบเป็นกรรมพันธุ์ที่ทำให้กระดูกอ่อนเสื่อมเร็วกว่าปกติ
อืม อืม
ดังนั้นน่ะเมื่อกระดูกอ่อนเสื่อมทุกครั้งที่เราขยับข้อกระดูกจะกระทบกันทำให้เกิดอาการปวด แล้วก็อาจจะมีอาการอักเสบได้ค่ะ
อืม
สาเหตุการเกิดไอ้ข้อเข่าอักเสบก็อย่างที่ดร.นิกพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คือเกิดจากการอักเสบ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
นะครับเพราะสมุนไพรที่เรานำมาใช้เนี่ยก็ต้องมีสมุนไพรที่ฤทธิ์ต้านการอักเสบ
อื
แล้วก็ต้านการเกิดอนุมูลอิสระเพราะกระบวนการอักเสบตรงนี้มันจะมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นนะครับเพราะสมุนไพรที่เราใช้กันอยู่แพร่หลายทุกวันนี้ก็คือขมิ้นชัน
ม ค่ะ อืม อ๋อขมิ้นชัน
นะครับแต่ขมิ้นชันนั้นต้องอยู่ในรูปฟอร์มที่มันสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
ค่ะ
ถ้าเกิดเราใช้ขมิ้นชันเพียวๆจากธรรมชาติหรือจากสารสกัดทั่วไปไม่มาการปรับปรุงคุณภาพมัน
ค่ะ อืมๆ
ประโยชน์ทางยาก็จะน้อยลง
อ
นะครับแล้วพอเราใช้ไอสารขมิ้นชันตัวนี้หนึ่งมันจะไปต้านการอักเสบสองเป็นตัว
ืม
antioxidant
อืม
ร่วมกันกับสารสกัดจากถั่วเหลือง
อืม
ซึ่งในถั่วเหลืองนะครับมันจะ มีสารสำคัญก็คือไอกลุ่มไอโซฟลาโวน มันจะช่วยหนึ่งต้านการอักเสบ